เด็กมาลาดไง ส่งไปฝึกที่ค่ายทหารน่ะ
ไอโอไอโอไอโอ
โอ้ย
ไอโอ
เดี๋ยวมาลาด
โอ้สุดยอดเลย
โอ้ยสุดยอด เฮ้ย
สามจุดศูนย์สอง
โอ้ยสามนาที โอ้
ปิยนัทสามจุดหนึ่งสามจำไว้ด้วย พิชัย สามจุดหนึ่งเก้า
โอ้ยขานดังขนาดนี้ไม่เป็นไรหรอก อัดวิดีโอละ เออ
เดี๋ยวยังจะเพิ่งถาม
อันนี้ไม่ใช่นะเฮีย
หาได้แล้ว
อันนี้ไม่ใช่
ไอ้นี่น้องปิยนัทเนี่ยที่สาม
ปิยนัทคืออะไรอ่ะ
ฟิวสาม ไม่มีไม่มีเนี่ยเฮียเขียนชื่อลงไปใหม่น้อง ทรงวุฒิ
ทรงวุฒิ
ทรงวุฒิสี่จุดศูนย์สอง
สี่จุดศูนย์สอง
พี่ถ่ายวิดีโอ เขาขานเสียงดังขนาดนี้ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ก็จะเอาเข้าพร้อมกันเลยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวสี่จุดสองหก พร้อมกันเลย โกสี่จุดสามศูนย์ไอ้น้องสี่จุดสามสี่จำไว้
พี่เขียนเลยบางนากับสุขุมวิทสิบเก้าจบโจโจโจบางนา
ยังอยู่ใช่ไหมโจ้บางนา
แล้วก็สุขุมวิทสิบเก้า
ทวีศักดิ์ สี่จุดห้าสาม
มีสั่งที่คืออะไร
เอาคิวหนึ่งโอ้โห ลี่ลี่ ห้าจุดศูนย์สอง ไอ้น้องนี่ก็ฟิวพี่มานพ ห้าจุดหนึ่งศูนย์
โหเก่งว่ะ
ห้าจุดหนึ่งสี่หมดสามคนนี้
โอ้
สี่
หมดยังเนี่ย
ชาญเดชรังสียา ห้าจุดหนึ่งสี่ซีโนไทยชาญเดชรังสียาห้าจุดหนึ่งสี่
เอา เอาเอาเข้ามาเป็นแผงเลยไหม
ว่านะบุญจะทันเขาไหมเนี่ย
กันเปล่าเนี่ย
เอาถึงเส้นเอาถึงเส้น
คุณอะไรโอ้ย
ห้าจุดสามแปดโอ้นี่คะแนนรวมกัน เกือบเข้าสนามหลวง
สองศักดิ์สมจิตอุดมพรปิยราชสมบูรณ์
ขอโทษจ้ะ
อุดมศักดิ์สมจิตอุดมพรปิยราชสมบูรณ์
ปาทุรัตน์
อันนี้คนสุดท้ายเลยเหรอเนี่ย
ห้าจุดห้าห้า
โอ้ย โอเคจบนะ